สวัสดีครับช่อง YouTube น้องมีกระตังพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า พี่น้องเนาะ ผมมาพอกันช่วงแรงๆพี่น้องบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อละ ตรงนี้มี เอฟ ซี เพิ่นถามว่า ซุ้มน้องมีกระตังนี่ พัฒนา อันนี้ พม่าหรือเชิงเนาะพี่น้องเนาะซุ้มน้องมีกระตังนี่พัฒนา เป็นสายพม่าเด้อพี่น้องเนาะเป็นพม่าพม่าม้าล่ออืม พอเขาเน้น เฉพาะ พม่าม้าล่อและพม่า มา มานางอนพี่น้อง พอเขาชื่นชอบ การพัฒนา แบบนี้มาแต่ ได้หลายปีแล้วพี่น้องประมาณ ห้าหกปีแล้วพี่น้องห้าหกปีพัฒนาเป็นพม่าม้าล่อ พม่าอันนี้ นางอนพี่น้อง การพัฒนาเฮาก็ ก็ยังยืนใน เป็น ในสไตล์ของ พม่าม้าล่อเหมือนเดิมพี่น้อง มีเหลี่ยมมี ไอ คิว มีลูกเหรียญพี่น้อง เอาง่ายๆมีเหลี่ยมมี ไอ คิว แล้วก็เบอร์แข้งพี่น้อง พัฒนาอยู่ซ้ำนี่ อันนี้เรากำลังเริ่มเติม แบบ พม่า ไอ คิว พี่น้อง พม่า ไอ คิว พม่าล่อนะพี่น้องพม่า ไอ คิว มีเหลี่ยม มาได้ประมาณสามปีสี่ปีเริ่มเติมมาพี่น้องแต่แรกๆเราพัฒนาพม่าหน้างอนอยู่พี่น้องหน้างอนปุ๊บเราก็เอา มาล่อมาใส่ได้ประมาณสี่ปีพี่น้องสี่ปี เราก็เลยเป็นพม่ามาล่อ หน้างอนก็ได้หน้าข้างก็ได้พี่น้อง พัฒนาอยู่ ที่สะที่ว่า เอฟ ซี มันถามมา ได้ พัฒนาได้สายพันธุ์มาจากทางใดเนาะพี่น้องเนาะของผมผมก็ พัฒนามาตั้งแต่ หลายปีแล้วพี่น้องผมพัฒนาผมนำพัฒนามาตั้งแต่ภาคเหนือพี่น้อง นำ แม่พันธุ์มาจากภาคเหนือพี่น้องพัฒนามาแต่ภาคเหนือน่ะตั้งแต่หลายปีแล้วพี่น้อง เราก็มาเฮ็ด เป็นลูกลูก ลูกเพาะแล้วเป็นลูกเหล่าของเราพี่น้อง เป็นเราเป็นเราเป็นกอของเรา มา นี่เป็นถามมาเป็นยังชื่นชอบเป็นพม่ามาล่อเป็นพม่ามาล่อนี่เราชอบมันยัง เราชื่นชอบนี่คือว่า เอาตัวรอดเก่ง มี ไอ คิว มีไหวพริบพี่น้อง มันชื่นชอบมันเนี่ยเราเราชอบในสไตล์ของเราพี่น้อง แต่ว่าบางคนมันก็ ชอบแบบคนละแบบบางคนก็ชอบแบบ พม่าหน้างอน หน้างอนพี่น้องมากินยืน ในสำหรับผมผมพัฒนาเนี่ยผมสิสิเน้นไปทางสิมีล้อพี่น้องมีล้อมีเหลี่ยมผมสิเน้นนะสิ เอาตัวรอดเก่ง มีเหลี่ยม การพัฒนาเฮาก็ แล้วเพิ่นว่าได้สายใดมาเติม ก็มีพวก ก็มีสายเลือดดังๆก็มีพี่น้องสายเลือดดังๆก็มีก็นำเข้ามาได้สอง ปีกว่าแล้วพี่น้องประมาณ สามแม่สี่แม่พี่น้องเป็นสายเลือด ที่ว่า ดังๆอะพี่น้องที่เอา เอานำเข้ามา นำมามาเป็น ลูกเอามาผสมกับกับลูกเราของเฮาพี่น้อง ก็มายืนโตได้ประมาณ ปีสองปีเฮาก็ได้ได้ลูกแบ่ง ได้ได้แบ่งลูกเพิ่นไปละประมาณชุดหนึ่งสองชุดละพี่น้อง แบ่งให้ เอฟ ซี เฮาที่ เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามหรือเพิ่นชื่นชอบในพม่ามาเลาะเฮาก็แบ่งไป ก็ถือว่าผลตอบรับก็ถือว่าดีพี่น้องเพิ่น ส่งข่าวส่งหยังมากก็ก็ถือว่าโอเค ว่า ใน คนเพาะพัฒนาก็ดีใจพี่น้องที่เฮ็ดที่เพาะพัฒนาละออกมาละถือว่า ได้ออก ได้ออกสนาม ได้ออก แบ่งปันไปให้ เอฟ ซี เฮา ไปได้ ออกสนามจริงพี่น้องอืม ก็ ก็ได้แบ่งไป กับเพิ่นก็แจ้งมาหลายตัวอยู่พี่น้องคือว่าโอเคนำ ก็ มันก็หลายปีแล้วพี่น้องเฮาก็จำบ่ได้ตอนหลังๆมาเพิ่นก็ ส่งข่าวมาอยู่พี่น้องว่าที่แบ่งไปแล้วก็ ที่เฮาแบ่งไปก็มีผลงานเฮาก็ดีใจนำพี่น้อง ใจที่ เอฟ ซี เฮา ได้ตัวดีได้ตัวเก่ง อยากให้ เอฟ ซี เฮาได้ตัวเก่งๆล่ะพี่น้อง แบ่งปันกันไป พัฒนาไป อันนี้ต่อยอดว่าไง ในในแนวพวกในของผมนี่ มันจะบ่ค่อยมีเวลาล่ะพี่น้องเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาออกไปออก สนามแน่ก็มีมันก็มีมือว่างมือบ่ว่างแล้วพี่น้องเนาะ เฮาสิเน้นเป็นเฉพาะ เลี้ยง แบบเลี้ยงพัฒนาแล้วก็แบ่ง เอฟ ซี เฮา แบ่งทุกตัวพี่น้องแบ่งทุกตัว แบ่งทุกตัวที่ เอฟ ซี ชอบ ถ้าเฮาตรงกันพี่น้อง พาราเฮาตรงกันก็ก็แบ่งพี่น้อง แบ่งทุกตัวพี่น้องบ่บ่กักพี่น้องบ่มีกัก ที่ว่าชื่นชอบเฮาก็แบ่ง แต่ช่วงนี้ไก่หนุ่มก็มีอยู่ประมาณ ห้าถึงหกตัว ยังบ่ทันได้ ทำเนื้อทำตัวเต็มที่ปานใดพี่น้องช่วงนี้ก็ยังบ่ได้ทำเนื้อทำตัวก็ เลี้ยงให้ให้ให้ ให้ข้าวให้อาหารปกติแหละพี่น้องช่วงนี้ฝนตกดูเขาก็เลี้ยงไปก่อนพี่น้อง ขังว่าบ่ให้เพิ่นไล่ไก่แม่ก่อน ให้เพิ่นเชื่องก่อนพี่น้องให้เพิ่น รู้จักเชื่องก่อน ก็เพิ่นละออกพรรษาพี่น้องสิสิเปิดแบ่ง ให้ เอฟ ซี เฮาที่ผู้เพิ่นติดตามและผู้เพิ่นชื่นชอบเป็นคอพม่ามาเลาะพี่น้องมาเลาะเลี่ยมๆพี่น้อง ก็สิ ก็สิแบ่งปันกัน เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกดูพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้หยังเลย มื้อหนึงก็ตกสองสาม พอตกเที่ยงก็ตกเช้าตกแลงพี่น้องเฮ็ดหยังก็บ่ได้มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลย มันก็เลยบ่มีเวลาก็เลยบ่ค่อยอยากจับช่วงหน้าฝนปานใด ช่วงมันกำลังก็สิหนุ่มๆกำลังถ่ายนำใกล้สิเต็มแล้วพี่น้องก็เลยบ่ ให้เพิ่นถ่ายเต็มก่อนค่อยสิเอามา เลี้ยงหรือว่าเอามาอันนี้บำรุงพี่น้อง จังไดก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์ Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ